จุฬาแถลงเสียใจ นดทำงานศิลปะย่ำยีพระเกี้ยว เจ้าตัวไม่หยุด ขู่บ้องหูคนวิจารณ์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬา ออกแถลงการแสดงความเสียใจปมนักศึกษาแสดงงานศิลปะหยามพระเกี้ยว ส่งผลสอบให้มหาวิทยาลัยดำเนินการต่อ ด้านเจ้าตัวไม่สำนึก ฟุ้งผลงานทำหน้าที่โดยสมบูรณ์ ลั่นไม่หยุด ขู่บ้องหูคนวิจารณ์ รองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิต คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬา ออกแถลงการณ์เรื่องคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬา แจ้งความคืบหน้ากรณีนิสิตนำพระเกี้ยวไปจัดแสดงงานอย่างไม่เหมาะสม โดยระบุรายละเอียดว่า จากเหตุการณ์ที่นิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬา ได้นำพระเกี้ยวไปใช้เป็นส่วนประกอบของชิ้นงานศิลปกรรมจัดแสดงาน และเผยแพร่อย่างไม่เหมาะสม ตามที่ปรากฏในสื่อต่างๆนั้นคณะศิลปกรรมศาสตร์ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อประชาคมจุฬาและสังคมไทยที่ได้รับผลกระทบต่อการกระทำดังกล่าว ทั้งนี้คณะศิลปกรรมศาสตร์ได้จัดประชุมคณาจารย์ที่เกี่ยวข้อง โดยมีรองอธิการบดีด้านพัฒนานิสิตและคณบดีคณะจิตวิทยาเข้าร่วมเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และได้เชิญนิสิตเข้ามาอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบัดนี้คณะศิลปกรรมศาสตร์ได้รวบรวมข้อเท็จจริงส่งให้มหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อดำเนินการตามแนวปฏิบัติของมหาวิทยาลัย และจักได้รายงานความคืบหน้าของผลการดำเนินการให้ทราบต่อไป ทั้งนี้จากการตรวจสอบในเฟซบุ๊กของนางสาวเพชรนิน สุขจันทร์ นิสิตชั้นปีที่ 2 คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาทัศนศิลป์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นผู้ทำงานศิลปะดังกล่าว พบว่าเจ้าตัวได้โพสต์เมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมา เป็นรูปงานสุกลิปยามพระเกี้ยว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ขอบคุณทุกคนที่ทำให้งานศิลปะชิ้นนี้ ได้ทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์ พร้อมบอกอีกว่า แล้วก็หยุดมั่วเด้อค่ะ พระเกี้ยวที่ว่าซื้อจากสำเพ็ง แล้วฉันก็เอามาประกอบเอง เย็บหมอนเอง ติดเอง เอาไรมาบอกว่าผู้บริหารปล่อยปละละเลยให้ฉันขโมยมาได้ ตาบ้า ของจริงยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ บางคนเบี้ยวเกินเหตุ ทำเป็นมาสั่งสอนอีฉันต้องเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ ค่อยเรียนรู้ศิลปะ เดะก็บ้องหูให้ แน่นอนค่ะ ว่าน้องไม่หยุด ขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นแนะนำให้นางสาวเพชรนินฟ้องศาลเรียงคน ซึ่งเจ้าตัวก็มาตอบว่า ไม่ต้องห่วง อย่างไรก็ตาม มีผู้ใช้เฟซบุ๊กบางคนแสดงความเห็นว่า ถ้าไม่ชอบพระเกี้ยว ไม่ชอบจุฬา อย่าเข้ามา ถ้าจะมาทำลายให้ระวังไว้ เวลาที่เป็นจำเลยในชั้นศาล ใครจะเป็นทนายให้ คนยุเคยช่วยสัก1 บาทไหม ไอ้เนติหวยก็หนีไปบวช เหลือแต่ให้คนโง่ๆรับกรรม แน่จริงต้องไม่ลบชื่อเพื่อนๆ และรูปเก่าๆออกนะครับ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่ เร่รวนภวาผวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่ห นมุ่ง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงคนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย